ป้องกันไม่ให้หลอดเลือดแตกนะครับ ตรงนั้นจะเป็นฮาร์ทกับยูมินะครับ ทานวันละห้าซอง
ประมาณเดือนหนึ่งได้แล้วมั้งตอนนี้อัตราการเต้นหัวใจอ่ะก็สม่ำเสมอ
มันหายใจดีขึ้นไม่หอบแล้ว
ไม่หอบใช่ไหมคะ
พ่อเริ่มมีอาการหัวใจเต้นไม่สม่ำเสมอ
มีปัญหาเรื่องเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบอยู่หนึ่งเส้นนะครับ
ลูกสาวเนี่ยเห็นมากับตัวเลยก็คือว่าเป็นหัวใจรั่ว
หัวใจ
เป็นตั้งแต่กำเนิดค่ะพี่กบก็คือว่าน้องไอเหมือนเป็นวัณโรคเลยค่ะ
เหรอคะ เหรอ
ไอตลอดไอจนถึงขนาดว่าเราคิดว่าลูกเป็นภูมิแพ้เป็นปอดบวมตลอดเป็นทุกปี
ทานยาต้านเกล็ดเลือดมาตั้งแต่เดือนมกรา ทุกวันนี้ก็ยังทานอยู่เพราะว่าบอลลูนหัวใจไปสองเส้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่เคสของสามีนี่คือเยอะกว่านั้นก็คือเขาเป็นลิ้นหัวใจ ปกติคนที่เป็นลิ้นหัวใจรั่วเนี่ยจะมีอายุของลิ้นหัวใจที่ยังใช้ชีวิตอยู่ต่อได้อีก ไม่เกินสิบปี ก็จะต้องมีการทำการผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจ แต่ณวันนี้สามี ลิ้นหัวใจรั่วมา ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ
แต่หลังจากนั้นนะนกได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะชื่อว่าฮาร์ทนะคะ
ลองให้พ่อทานดู
อืม
ประมาณเดือนหนึ่งได้แล้วมั้ง
คือพี่ชายที่เป็นหมอนี่ทานเองด้วย แล้วก็รู้สึกดีก็เลย
ใช่ใช่ใช่
อนุญาตให้คุณพ่อทานได้
อืม
อ๋อ
จะเป็นฮาร์ทกับยูมินะครับ
เราทานเอเจลฮาร์ทกันมาแปดปี เจี๊ยบกับครอบครัวนะคะ
คือว่าให้ทานวันละหนึ่งซองค่ะ
ทานวันละห้าซอง
ตอนนี้อัตราการเต้นหัวใจอ่ะก็สม่ำเสมอไม่มีปัญหา
จากนั้นนะคะวัดผลหนึ่งเดือน
ค่ะ
นะคะการเต้นของหัวใจลูกนกเนี่ยเปรียบเสมือนคนที่หัวใจไม่รั่วและสามารถรับการ Open Heart ได้ โดยที่น้ำหนักไม่เพิ่มขึ้น
มันหายใจดีขึ้นไม่หอบแล้ว
ไม่หอบใช่ไหมคะ
แล้ววันนี้น้องบัวเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้ได้โดยที่ว่าไม่จำเป็นต้องทานยาโรคหัวใจตลอดไปแล้วทานฮาร์ทคุมวันละหนึ่งซองนะคะน้องสามารถทำกิจกรรมทุกอย่างได้เหมือนเดิมนะคะ
ก่อนจะทานเอเจลฮาร์ทไตรกลีเซอไรด์สูง สี่ร้อย กว่า เอ่อคอเลสเตอรอลสูง สองร้อยแปดสิบ ตัว แอล ดี แอล สูงมาก เอช ดี แอล ต่ำมาก โดยการทานฮาร์ทมาประมาณ ห้า ปีนะคะ หมอก็ คือผลเลือดเริ่มนิ่งแล้วก็อยู่ใน อยู่ในเกณฑ์ประมาณคอเลสเตอรอลประมาณ สองร้อย นิดๆ
รู้สึกว่าดีนะรู้สึกดีมากๆเลยรู้สึกว่าแข็งแรงรู้สึกว่าตัวเองกระปรี้กระเปร่าสดชื่นแข็งแรงมีเรี่ยวมีแรงขึ้นมาก็ผ่าตัดมีพร้อมกันสามคนอายุหกสิบอายุห้าสิบห้าประมาณนั้นและก็อายุประมาณสี่สิบกว่าหมอบอกว่าของผมนี่อายุมากที่สุดและก็ทำง่ายที่สุดผมก็งงเพราะผมสูบบุหรี่มาสามสิบปีตอนที่ทำมันน่าจะทำให้ความดันนี่เปลี่ยนแปลงมากๆจนถึงขั้นหลอดเลือดแตกแต่หลอดเลือดแข็งแรงมากไม่เป็นไรเลยนะครับ
ทานฮาร์ทมั่นใจเลยค่ะทานเถอะเพราะว่าเจ๊ทานกันมาแปดปีแล้ว
ขอบคุณนะครับ ที่ทำให้ผมอยู่ได้นะวันนี้ไม่งั้นผมตายไปแล้วนะครับ
ผลิตภัณฑ์ฮาร์ทคือวิธีที่ยอดเยี่ยมเพื่อการนั้นเรารวบรวม ส่วนผสมต่างๆมากมายเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์บำรุงหัวใจและหลอดเลือดที่ยอดเยี่ยมนี้ การศึกษาจากวารสารพยาบาลหัวใจและหลอดเลือดแสดงให้เห็นว่าส่วนผสมเหล่านี้ที่เราใช้ในผลิตภัณฑ์ฮาร์ทนั้นเป็นส่วนผสมที่สำคัญเมื่อคุณต้องการที่จะดูแลหัวใจและหลอดเลือดหนึ่งในส่วนผสมเหล่านี้คือทอรีน ทอรีนคือกรดอะมิโนที่มีประสิทธิภาพมากในการเสริมหัวใจมันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเฉพาะของหัวใจและเป็นสิ่งที่ร่างกายของเราผลิตขึ้นเองได้ตามธรรมชาติเราจำเป็นต้องเสริมระดับเหล่านั้นของมันเพื่อช่วยให้หัวใจของเราแข็งแรงขึ้นส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งในส่วนผสมสำคัญนั่นคือโคคิวเทน โคคิวเทนสร้างได้ในทุกเซลล์ของร่างกายและที่สำคัญที่สุดมันถูกสร้างขึ้นในเซลล์หัวใจเพื่อสร้างพลังเพื่อเสริมความแข็งแรง ถ้าคุณไม่มีหัวใจที่แข็งแรงพอคุณก็จะเจอปัญหาโคคิวเทนช่วยให้หัวใจแข็งแรงคาร์นิทีนเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เสริมระบบหัวใจและหลอดเลือดกรดอะมิโนที่คล้ายกับทอรีน หนึ่งในส่วนผสมที่เรามุ่งเน้นจริงๆคือส่วนผสมที่เรียกว่าเห็ดนางรม เห็ดนางรมมีส่วนประกอบบางอย่างอยู่ในนั้นที่ทำให้ระดับคอเลสเตอรอลอยู่ในระดับที่ดีเท่าที่ควรจะเป็นเราต่างมีคอเลสเตอรอลที่ดีและคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีผงเห็ดนางรมช่วยในการสนับสนุนคอเลสเตอรอลที่ดีและรักษาระดับเหล่านั้นให้สมดุล กรดโฟลิก ซิลิเนียมสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ช่วยปรับระดับสารโฮโมซิสเตอีนที่เป็นตัวเพิ่มคราบไขมันต่างๆและระดับไขมันต่างๆในร่างกายเมื่อรวมสิ่งเหล่านี้เข้าด้วยกันคุณจะได้ผลิตภัณฑ์ที่ทรงพลังในการดูแลหลอดเลือดและหัวใจที่จะทำให้คุณได้สิ่งที่ดีที่สุดเมื่อเรารวมส่วนผสมเหล่านี้เข้ากับเทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจลมันจะยอดเยี่ยมขึ้นไปอีกส่วนผสมแต่ละอย่างอันทรงคุณภาพ ที่ถูกแนะนำโดยวารสารพยาบาลหัวใจและหลอดเลือดสารอาหารเสริมรูปแบบเจลที่ทำให้ทั้งหมดนี้แข็งแกร่งมากขึ้นเมื่อคุณรวมส่วนผสมเหล่านี้ความสามารถในการดูดซึมจะไปสู่จุดสูงสุดมันช่วยนำสารอาหารเหล่านั้นเข้าสู่ร่างกายอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนำพวกมันเข้าสู่หลอดเลือดซึ่งจะทำหน้าที่ของมันได้อย่างดีจริงๆเทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจลทำให้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ยอดเยี่ยมขึ้นไปอีกขั้น นำไปสู่อีกระดับหนึ่งผลิตภัณฑ์ฮาร์ทที่มากับเทคโนโลยีอาหารเสริมแบบเจลมันยอดเยี่ยมไปเลยครับ